เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota Altis นะครับ 1.8G ตัวท็อปเลยนะครับ ปี 02 ครับ Altis 1.8 ตัวท็อปครับ เครื่องดีเกียร์ออโต้ แอร์ระบบดิจิตอล เบาะหนังล้อแม็กดิสเบรก4ล้อ เป็นรถบ้านนะครับ รถบ้านแท้ๆ เจ้าของขายเองด้วย สวยๆเลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยครับ มีรถสวยสภาพดีเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เกียร์ออโต้ครับแผงสวิตช์ตัดลายไม้ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดครับที่มีเฉพาะในตัวท็อปนะครับ รุ่นนี้ พวงมาลัยก็มีตำหนิบ้างครับเบาะมีตำหนิบ้าง ตามนี้เลยนะครับ ไปหุ้มหน่อยก็หลักพันเท่านั้นเอง หุ้มเบาะทั้งคันก็หลักพันครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องเบาะขี่ใช้งานคุ้มๆรุ่นนี้อึดทนแน่นอนครับ วิ่งกันเป็นล้านๆโลยังวิ่งได้ครับสำหรับแท็กซี่ แล้วคันนี้เป็นรถบ้านครับ ใช้กันอีกยาวๆแน่นอน ใช้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่แก๊ส ไม่เพียง 140,000 ราคาเปิดมาที่ 66,000 บาทครับ พิกัดดูรถอยู่รามอินทราเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ